สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ยังอยู่เกาะสมุยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งหาดละไมกันจ้ะ เห็นถามหมู่เขาเจ้าบอกว่าหาดละไมน่ะ งามเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำก็ใสว่าซั่น เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งจ้ะ สิพาไปเบิ่งมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิไปหาดที่งามที่สุดที่เขาบอกเนาะจ้ะนะ ไปอิหยังกันล่ะ ไอ้รอยัล อิหยังกันล่ะจ้ะ crystalbay เออ แม่นจ้ะ crystalbay เห็นเพิ่นบอกว่าตรงนั้นมันงามเนาะจ้ะเนาะ วิวแล้วก็ทิวทัศน์แล้วก็อิหยังมันงามเนาะจ้ะ หาดมันก็งาม มันมีโขดหินโขดหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้า ตามมาเลยจ้า โอเคจ้ะ เฮาก็มาถึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ crystalbay Resort เนาะจ้ะเนาะ ปกติเขาเจ้าก็มีคลับมีหยัง แต่ว่ามื้อนี้เฮาลงทางรีสอร์ทกันเนาะจ้ะเนาะ ตามมาเบิ่งจ้ะ นี่ก็คือร้านอาหารเขาเจ้าเนาะ แล้วก็หาดก็งามอีหลีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเงียบคักจ้ะ มันสิเงียบแบบบ่ค่อยมีแขกหรอกจ้ะ มีก็สิคงจะเป็นคนที่เพิ่นอยู่ในโรงแรมแหละเนาะจ้ะเนาะ แขกนอกก็คงสิบ่หลาย เพราะว่าส่วนหลายแล้วแขกนอกเพิ่นมานี่เพิ่นสิมากินข้าวแล้วเพิ่นก็พากันกลับออกไปเนาะจ้ะเนาะ งามคือเขาว่าอีหลีจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้สิบ่มีแขก แล้วก็หาดก็บ่ได้รับการดูแลเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสิมีตั้งแต่พวกเศษใบไม้เศษหยังที่น้ำมันซัดขึ้นมานำขอบไอ้หาดเนาะจ้ะ มันก็สิบ่เป็นตาเบิ่งจักหน่อย แต่ว่าคนเขาเจ้าก็น้อยอยู่จ้ะ น้อยคัก บ่มีคน แล้วก็ดีที่ว่ามันงาม มันก็งามอีหลีพี่น้อง งามคือเขาเจ้าว่าอีหลี อากาศก็ดี แล้วก็หม่องเพิ่นก็สิมีไอ้ซุ้มเนาะจ้ะเนาะ ซุ้มสำหรับนั่งรับประทานอาหารนั่งดื่มได้ แต่ว่าถ้าเฮาสิมาใช้ซุ้มเพิ่นนี่ ตรงที่เพิ่นเฮ็ดให้นั่ง แล้วก็สิมีเก้าอี้นอนน่ะจ้ะ เฮาก็ต้องดื่มแล้วก็กิน สั่งอาหารกินเนาะจ้ะเนาะ ยังสิใช้บริเวณของเพิ่นได้ มันก็เป็นกฎของทุกโรงแรมแหละจ้ะ นี่จ้ะ ซุ้มมันก็งามอยู่จ้ะ เป็นตานั่งอยู่ เป็นตานั่งกิน นั่งดื่มอยู่ แต่ว่าต้องบอกก่อนเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ทางรีสอร์ทเพิ่นบ่ขายแอลกอฮอล์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่จำหน่ายแอลกอฮอล์ บางรีสอร์ทเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้าเพิ่นเคร่งครัด แต่ว่ามามื้อนี้กะว่าสิมานั่งจ้ะ คงสิบ่ได้นั่งดอก เพราะว่าเขาบ่บริการแอลกอฮอล์เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวต้อง ถ้าไปอยู่ไสถ้ามันร้อนๆน่ะ ก็คือว่าจ้ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็ต้องการคือแอลกอฮอล์ต้องดื่มได้ หม่องใดที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่ได้เขาเจ้าก็บ่อยากนั่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคน ก็ได้หม่องนั่ง ได้หม่องนั่งแล้วจ้า แล้วก็สั่งนี่แนวกินจ้า ก็คือกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็ยำทะเลเนาะจ้ะเนาะ ยำวุ้นเส้นทะเล รวมมิตรจ้ะ อาหารเพิ่นมาซิมกันจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด ก็รสชาติก็ใช้ได้อยู่จ้ะ แซ่บอยู่ แต่ก็บ่ถึงว่าจัดจ้านคือเฮาต้องการเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ แล้วก็พนักงานอยู่ตามร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะ ก็คือ 75% จ้ะ สิเป็นของคนพม่าเนาะจ้ะเนาะ คนพม่าเขาสิมาเฮ็ดงานเสิร์ฟตามโรงแรม เว้าไทยก็โอเค บางคนมาบ่โดนก็เว้าไทยยังบ่คล่องจ้ะ ก็โอเค เขาก็บริการดีอยู่ แต่ก็เห็นใจเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยากได้ลูกจ้างที่ถูกแน่ เพิ่นก็ต้องเอาพม่าจ้ะ เอาพวกคนเมียนมาเนาะจ้ะเนาะ อาหารแซ่บจ้ะพี่น้อง มา มาจ้ะ มากินนำกัน <laughs> แซ่บอยู่ ก็พอกินของเพิ่น กินข้าวกินหยังแล้วก็กินกับแกล้มเสร็จ บ่แม่นข้าวเนาะจ้ะเนาะ กินกับแกล้มเสร็จก็คือเฮาก็สิได้กลับไป คงกลับไปตรงเก่าจ้ะ ตรงเชิงมนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่อยากนั่งอยู่นี่ มันที่จริงมันก็บ่มีปัญหา แต่ว่าเฮาก็เห็นใจลาวนะจ๊ะ สิมานั่งให้ลาวมาดื่มน้ำดื่มโค้ก ลาวก็คงสิบ่ดื่มได้หมดมื้อเนาะ ก็เลยสิพาลาวกลับไปเชิงมนจ้ะ เพราะว่าเชิงมนน่ะ คือโรงแรมตรงที่เฮาไปนั่งน่ะ เขาเจ้าบริการทุกอย่าง เฮาบ่ต้องเข้าพักนำเขาเจ้า แต่ว่าเฮาไปนั่งอยู่นั่นละ อาหารก็ราคาถูกจ้ะ บ่แพงคือโรงแรมหม่องอื่น โรงแรมหม่องอื่นนี่ แค่ข้าวผัดนี่ก็เป็น 200 แล้วเด้จ้ะ 200 กว่าบาทแล้ว แต่อยู่นี่เพิ่นแค่แบบข้าวผัดข้าวหยังก็จานละ 100 กว่า พวกยำวุ้นเส้นก็ 100 กว่าจั่งซี้จ้ะ มันก็บ่แพงเนาะจ้ะ หม่องที่เฮาไปนั่งอยู่เชิงมนน่ะจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน กินยำวุ้นเส้นกับกุ้งแช่น้ำปลาเสร็จแล้วก็โทรเรียกแท็กซี่จ้ะ เพราะว่าแท็กซี่คนนี้ต้องใช้ของเพิ่นประจำค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอาราคาถูกกว่าทุกคน ค่ะ กินเรียบร้อย มาจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮากลับไป ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งและคนที่เข้ามากดติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า